อุ้มท้องออกสื่อไม่เคยแตะเงินอดีตสามีสักบาท ตอนทิ้งไม่คิด บีม วรานิษฐ์เลี้ยงลูกคนเดียวตั้งแต่ 4 เดือน อยู่ๆขอกลับมาเจอ กลายเป็น single mom แบบตั้งใจสำหรับสาวบีม วรานิษฐ์ จิราโรจน์เจริญ ลูกสาวของดีดอกมะดัน ตลกชื่อดังที่จากไปเมื่อหลายปีก่อน หลังจากตั้งท้องกับแฟนนอกวงการ แต่ไม่สามารถที่จะใช้ชีวิตร่วมกันเป็นครอบครัวได้ และตอนนี้สาวบีมกลายเป็น single mom แบบเต็มตัว เลี้ยงลูกชายน้องโซนคนเดียว คุณแม่เลี้ยงเดี่ยวของสาวบีม และถามถึงพ่อของลูกชายว่าได้มีการส่งเสียหรือได้พบเจอกันบ้างหรือไม่ ซึ่งสาวบีมเปิดแบบหมดใจว่าลูกเริ่มรู้เรื่องแล้ว เคยถามถึงพ่อไหม ไม่ค่ะ แต่ว่าเขาก็อยู่ในวัยที่เขารู้ว่าคนนี้ป๊าป๊า นี่คือพ่อแม่ลูก เขาไม่เคยถามค่ะ มีเตรียมคำตอบไว้บ้างไหม ถ้าถามถึงคุณพ่อก็คิดไว้ค่ะ ว่าพอถึงวัยหนึ่งที่เขาถาม เราต้องดูว่าในวัยนี้เราต้องใช้คำพูดอย่างไรให้เข้าใจ ทางคุณพ่อได้ติดต่อมาอยากพบเจอลูกไหม ส่วนตัวบีมไม่อยากให้เจอในเวลานี้ด้วยค่ะ เพราะว่าไม่อยากให้ลูกสับสน ว่าทำไมพ่อแม่ไม่อยู่ด้วยกัน อยากให้เขาจำภาพว่ามีคุณยาย มีแม่น้าและตัวของเขาเอง แต่พอถึงวัยหนึ่งที่เข้าโรงเรียนแล้ว ต้องดูต่อไปว่าเขาจะถามเราว่าอย่างไร แต่ก็มีติดต่อมาบอกว่าอยากเจอลูก แต่พอบีมบอกว่าไม่พร้อม เขาก็ไม่เซาซีอะไร ก็เงียบหายไปเป็นปีแล้วค่ะ ไม่คุยกันเรื่องลูกบ้างหรอ ค่ะ ไม่ได้คุยกันเลยค่ะ ถ้าคุยก็คุยกันทางไลน์ล่าสุดที่คุยกันช่วงวันเกิดลูก เขาอยากเจอแต่เรายังไม่พร้อม เพราะเราก็ชัดเจน เราจะเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยว เราจะเลี้ยงเอง มันหนักแค่ไหนกับการเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยว ก็เหนื่อยนะ แต่เป็นการเหนื่อยที่มีความสุข บีมคิดว่าตัวเองโชคดีในหลาย ๆ เรื่อง เพราะครอบครัวแต่ละครอบครัวมันไม่มีอะไรที่จะบอกได้ว่าเป็นครอบครัวที่สมบูรณ์ แต่อันนี้เป็นครอบครัวที่สมบูรณ์ในแบบของเรา มันเป็นความเหนื่อย แต่ก็เป็นความสุขของเรา เราก็จะสตรองในแบบของเราไป มีค่าใช้จ่ายในการเลี้ยงลูกเยอะไหม เยอะนะคะ ในการเลี้ยงเด็กคนหนึ่งใช้ค่าใช้จ่ายเยอะมาก แต่เราก็ต้องทำค่ะ ต้องดูแลกันไป เพราะเขาเป็นพลังเป็นกำลังใจเป็นทุกๆอย่างของเรา ก่อนหน้านี้เคยคิดไหมว่าจะเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวได้ ทุกคนที่เป็นแม่เขาทำหน้าที่ได้ดีที่สุดเท่าที่ตัวเขาจะทำได้ค่ะ ในตัวบีมคิดว่าบีมทำดีที่สุดที่จะทำได้ค่ะ เพราะมันไม่สามารถมีอะไรที่บอกได้ว่า คนนี้เป็นแม่ที่ดีกว่าอยู่แล้ว เพราะเวลาที่เรารักใครสักคน เราจะรักแบบไม่มีเงื่อนไขและทำได้ทุกอย่าง แต่รู้สึกว่าถ้ามีความรักอีกครั้งต้องดี แม้เราจะเป็นคุณแม่ลูกติด เราก็เลือกมากและเลือกมากกว่าเดิม เพราะต้องถูกใจลูกและทางครอบครัว ถ้าเขามาต้องเพิ่มเป็นโบนัสให้กับชีวิต ไม่ใช่เข้ามาแบบทะเลาะกลุ้มใจอีกไม่เอาแล้ว รู้สึกว่ายากไม่ค่อยผ่านเกณฑ์ มันมีน้อย มีใครเข้ามาบ้างไหม มันก็มีนะคะ เข้ามาแบบคุยไลน์แต่เราจะตัดบทไปเลย ไม่มีเวลาค่ะ ชวนทานข้าวก็ไม่ว่างค่ะ